ชินจังจอมแก่นตอนไปเที่ยวเล่นที่สวนสาธารณะแถวบ้านนะครับ
โอ้ยอากาศดีจังเลย อากาศดีอย่างนี้เราพาลูกๆไปเล่นที่สวนสาธารณะดีกว่านะแหน่น่าไปเดินเล่น ชินสุเกะเราไปเที่ยวกันเตรียมตัวแล้วลูก
ฮะอ๋อจะไปไหนเหรอครับ
สวนสาธารณะแถวบ้านเราไง้
โอ ย
โธ่เอ้ยอะไรนี่ฟังนะแม่จะห่อข้าวไปกินด้วยสนุกนะลูก
เฮ้ยไปสวนสนุกกับป้าแม่ลูกอ่อนน่าเบื่อจะตายอะครับแม่
นี่ที่มาจังรู้หรือเปล่าลูกได้ยินว่าสวนแถวๆบ้านเรามีสาวสวยๆพาเด็กไปเที่ยวกันเต็มไปหมดเลยนะลูกนะ
เออเออเออ เออเออผมจะไปเตรียมตัวเดี๋ยวนี้ครับ
โอ้โห ไม่ได้ได้ยินเรื่องนี้ก็ไม่ได้ หนักหนัก ลูกฉัน เหมือนพ่อไม่มีผิด โอ้โหเป่าผมน้อยๆหน่อยลูก
ผมอยากใส่โคโลนะครับแม่
รีบไปใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เถอะ
โคโล เออดีจังเลยครับมองที่ไหนก็บานเบอไปหมดเลยฮะ
เขาพูดว่ามองที่ไหนก็ดูบานสะพรั่งไปหมดต่างหากล่ะ
เออยังไงก็ได้ครับแม่ครับโอ้
หืม
ผมชอบผู้หญิงผมสั้นแบบนั้นนะคะ แม่ละครับ
เอ๊ะแต่แม่ชอบผู้หญิงหุ่น slender ข้างๆมากกว่านะว้ายนี่แม่พูดอะไรออกไปเนี่ย
แล้วพูดอะไรครับ
เออเราจะนั่งกันตรงไหนดีล่ะ อ๋อตรงนี้แหละนะมาปูเสื่อบนสนามหญ้านี่กันเลยลูกมาแล้ว
อ๋อ งั้นแม่ปูเสือไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปจีบสาวก่อน
จ้าแล้วรีบมานะจ้าพยายามเถอะนะ นี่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 คิดจะให้แม่เชียร์แบบนั้นเหรอ
รถแกว่าว่าเจ๊เจ๊
ลูกก็ต้องมาช่วยแม่ปูเสื่อด้วยสิจ้า เอาล่ะดึงดึงทางนั้นหน่อยสิลูก
ครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วอาชิมาจังนั่งได้แล้วลูก เอ้ยสบายจังเลย
ไหนไหนไหนอึ๊บ โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าหอสาลาย
นี่อย่าทำแบบนี้สิ ไม่เอาเข้าห่อสาหร่าย
ครับ ถ้างั้นห่อเสือครับ
ถ้างั้นก็เหมือนกันนั่นแหละ เออนี่ว่าแต่ลูกไปจำคำว่าห่อเสือนี่มาจากไหนอะลูก
ตอนที่ดูหนังย้อนยุคกับคุณปู่ที่อาคิตะครับ
บ้า แย่จังเป็นคำที่ไม่ได้ท่าแบบนี้จำแม่นนะเชียว
แม่อย่าชมไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ไม่ได้ชมสักหน่อยรู้ว่าซะด้วยสิ สอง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  ไหนๆก็มาสวนกันทั้งทีก็ต้องเล่นกันสักหน่อยสินะ หืม เออไปเล่นไม้กระดกกันดีไหมลูก
ไม้กระดกเหรอครับ
เราสามคนมาเล่นด้วยกันเถอะดีไหม
หนูน่าเบื่อผมไม่เอาอะครับแม่
เอ๊ะไปเล่นกันเถอะนะเล่นเถอะนะเถอะนะขอร้องไปเล่นกันนะนะเล่นกันหน่อยนะจ้านะจ้า
เอ อรู้แล้วรู้แล้วนี่อย่าส่งเสียงดังดิโธ่อายเขา
ไปเล่นกันเถอะไปเล่นกันเถอะไปเล่นกันเถอะ
อืม เอ้ยอย่างนี้ก็ไม่ใช่ไม้กระดกอะครับโอ้โธ่ อยู่ข้างล่างตลอดเลย
น่าหนัก เลิกเล่นเหอะ ไม่ไหวแล้วเห็นน้ำหนักของผู้ใหญ่กับน้ำหนักของเด็กมันจะต่างกันเกินไปจริงๆอะเนาะ อืมอยากเล่นไม้ลื่นเหรอลูก เออถ้าอย่างนั้นน้ำหนักก็ไม่เกี่ยวแล้วสินะงั้นไปเล่นกันเถอะลูกไป ดีละชินจังไปเล่นไม้ลื่นลูกไปแล้ว
เลี้ยงเด็กนี่ลำบากจังเลยนะครับอยู่กับเด็กทั้งวันแบบนี้ไม่เหนื่อยบ้างเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นผมพาเที่ยวสวนไหมครับ
ชินโนสเกะ นี่ลูกเองก็อยากเป็นเด็กเหมือนกันไม่ใช่เหรอไปพูดอะไรแบบนั้นนี่แน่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 เยอะ เวลาได้เล่นไม้ลื่นแล้วอุ้ยน่าสนุกจังเลยระวังนะลูกนะ
ไม่ไหวไม่ไหวแม่ทำตัวเป็นเด็กเลยอะ
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะลูกเองต่างหากที่หัดเล่นให้เหมือนเด็กบ้างอะอ่ะแบบนี้ไงอ่ะอ่ะอ่ะ
ว้าว
ระวังนะลูก อาจ้า จ้าจ้าที่มาจังลื่นลงไปพร้อมๆกับแม่นะลูกนะเอาเลยนะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ มันไม่ไปอ่ะไม่ไปอ่ะ
เขาสะโพกแม่ใหญ่อะครับ
มันลื่นไม่ลงอ่ะทำยังไงเดียวอึ๊บอึ๊บอึ๊บสะโพกใหญ่เหรอ
ถูกหนีบแล้วแม่ผมถูกไม้เลื่อนหนีบแล้วสะโพกพี่ชายเอถูกไม้เลื่อนหนี
อึ๊บไม่ลงไม่ลง เป่าประกาศ
บ มาดูกันครับเก็บคนละบาท
ต้องเลินลงทางนี้
คนละบาทเดียวเท่านั้นครับมาดูเลยครับ
นี่แน่ หายแม่ดีนักลูกคนนี้ ของสาธารณะของญี่ปุ่นเนี่ยอะไรก็ขนาดเล็กกระทัดรัดไปหมดเมื่อคนญี่ปุ่นตัวใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อก่อนก็ควรจะปรับขนาดให้มันพอดีกันบ้างไม่ไหวเลยประเทศนี้ทำไมพัฒนาช้าจังเลยพูดตายแล้วว่าประเทศตัวเอง
แม่ครับหิวข้าวครับ
เออน่าสิน่ามากินข้าวกลางวันกันเถอะลูก
ว้า
ชินสุเกะล้างมือหรือยังจ๊ะ
ตอนที่ไปดื่มน้ำผมล้างแล้วครับทานเลยนะครับ
อืม ได้จ้ะ อืมนี่แม่ทำด้วยความรักเลยนะเนี่ยนะอืม
โอ้ อืมทำประหยัดอย่างเงี้ยเพราะความรักเหรอครับไม่อยากให้ผมอ้วนครับ
กินไปเถอะไม่ต้องพูดมากหรอก เฮ้ยนานแล้วนะที่ไม่ได้ใช้ชีวิตสบายๆแบบนี้โอ้ยหน้านี้นี่ดีจริงๆอากาศไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวเกินไปสบาย
ผ่านไปสักพักใหญ่
แม่ครับกลับได้แล้วล่ะครับแม่ฮะแม่
อย่าสิทำอย่างนี้ไม่ได้นะดิคาปริโอ
โอ้กันดั้มจะมาแล้วนะครับ ช่วยไม่ได้พี่มากลับกับพี่แล้วกัน ให้แม่นอนต่ออีกสักพักแล้วกันนะ แต่ถ้าเป็นหวัดก็จะลำบากอะ เราไปก่อนนะครับ
ตายแล้วนอนอยู่ได้ยังไงเนี่ยได้ยินเสียงกรนนิดๆด้วยนะนอนหลับอยู่นะเนี่ย
ตายแล้วคนเลย
ดูที่แบบนี้หลับได้ยังไงความรู้สึกช้าจังเลยอะเนาะ
เลยอ่ะ
ตื่นเลยนะ
หวานด้วย
คุณดิคาปริโอค่ะ